สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะกำลังนั่งรถไปข้างนอก เอ่อ โจเป็นคนขับ แล้วก็ baby อยู่ข้างนอก baby อยู่นู่น เลยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะด้วย <laughs> โอเค อ่า คือว่า เอ่อ หลังจากที่เรากลับมาทำช่องก็รู้สึกว่าโอเคดีขึ้น รู้สึกว่าแบบว่า ได้ทำได้กลับมาทำสิ่งที่เราเคยชอบ เคย เคย เคยทำมาแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ชอบแล้วพอย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ คือมันเหมือนคล้ายๆแบบเป็นแบบ เป็นเป็นไดอารี่อ่ะ เป็นความทรงจำ แล้วก็ตอนที่เรเด็กๆอ่ะ เมื่อก่อนเนี้ยจะโพสต์เยอะ ก็จะแบบอุ๊ยเราอุ๊ย ถ้าฉันไม่โพสต์ไว้เนี่ย ฉันก็ไม่ได้กลับมาดู ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออโอเค ดีที่กลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยจะมาเริ่มด้วยการที่จะมาแนะนำมาแนะนำตัวแล้วก็ครอบครัวแบบคร่าวๆนะ ไม่ได้เจาะ คร่าวๆให้ฟังว่าเอ่อ ก็ครอบครัวเราก็ที่อยู่ในอเมริกาที่มีกันตอนนี้ก็สามคนพ่อแม่ลูก อ่าคุณพ่อโจแล้วก็แม่มด แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะเรียกเราว่าสิริก็คือเราชื่อสิริรัตน์เขาก็จะเรียกเราว่าสิริเฉยๆ แล้วก็มีลูกอ่ามีลูกสาวหนึ่งคนก็คือว่าเรชื่อเล่นเรชื่อจริงอเรยานะคะเขาก็จะเราก็จะเรียกเขาว่าเรแต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆเขาหรือที่โรงเรียนก็จะเรียกเขาจะเรียกชื่อเต็มกันนะที่เนี่ยเขาจะเรียกอ่าเขาจะเรียกอเรยา แต่เราจะเรียกเขาว่าเรเรอ่า ก็คือว่าเราอะมาเรามาอเมริกาตั้งแต่ปีสองพัน สองพันเก้าปีสองพันเก้ามาด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะ แล้วก็อยู่อ่า สามีทำงานอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย สามีครอบครัวเป็นคนเป็น บ้านไม่ได้มีฐานะอะไรนะ เป็น ฐานะก็คือ ก็คือไม่ได้มีฐานะอะไรดีอะเป็นฐานะปานกลางค่อนข้างที่จะเอ่อ ปานกลางล่างด้วย <laughs> แบบไม่ได้กลางกลางมากอะนะ ก็คือว่า ตอนที่มาเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะ สามีก็ทำงานบริษัทแอร์ บริษัท air carrier ตอนนั้น ก็โอเคเป็นพนักงานประจำได้เงินเดือนดีปานกลาง เราก็อาศัยอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย อ่าอยู่ใกล้กับ แอล เอ นะ อยู่ประมาณอ่ามันจะเป็น town ที่ชื่อว่าเบอร์ยา อยู่ใกล้กับ แอล เอ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะ ถ้าเราขับรถไป แอล เอ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที อยู่ แอล เอ อยู่อยู่อยู่แคลิฟอร์เนียได้ประมาณเกือบเกือบ เอ่อเกือบเกือบปีเกือบเกือบปีแต่ว่าไม่ได้ครบปีดีแล้วบริษัทเขาเหมือนจะต้องย้าย บริษัทเขาต้องย้าย เอ่อบริษัทแม่ที่เนี่ยเขาไปซื้อกิจการที่บริษัทนั้นก็เลยต้องย้ายแล้วสามี แล้วเขาก็จะเหมือนจะคัดคนออก เขาก็จะเลือกเฉพาะคนที่เออทำงานดีที่เขาจะย้ายไปกับ ย้ายไปอยู่ที่บริษัทใหม่ด้วย ก็คือว่าสามีก็ได้รับเลือก แต่ว่าถ้าจะยังทำงานอยู่ที่เดิมบริษัทเดิม เราจะเราจะต้องย้ายมารัฐอาริโซนา นี่ก็คือเป็นสาเหตุที่เราย้ายมารัฐอาริโซนานะคะ จากแคลิฟอร์เนียก็เลยต้องมาอยู่อาริโซนาตั้งแต่ปี สองพัน อยู่อาริโซนาตั้งแต่ปี สองพันสิบ The Vision Arizona then twenty ten right?
Yeah.
Yeah. อยู่อาริโซนาตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะคะ ตอนนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ก็เหมือนเราอยู่อาริโซนา สิบห้า ปีแล้วนะคะ ตอนที่เราย้ายมาทีแรกตั้งแต่แคลิฟอร์เนียเราไม่ได้มีบ้านนะคะ สามีไม่ได้มีบ้าน คือเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ อยู่อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ที่นู่นก็ละเอ่อในแคลิฟอร์เนียมันก็จะราคาค่อนข้างแพงนะคะ ก็อยู่เป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆ เกือบเกือบปีหนึ่ง ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้งานทำนะ ยังยังยังไม่มีงานทำ ก็ก็คือรอเขาเรียกอะไรอะอาจจะติดขัดอาจจะลืม ก็คือเรารอรอวีซ่าทำงานอะรอกรีนการ์ดที่สามารถที่จะทำงานได้อะไรได้ด้วยนะ ต้องสมัครอันนั้นไปน่าจะหกร้อยน่าจะประมาณหกร้อยกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ มันเป็นสิบสิบสิบปีมาแล้ว แล้วก็เอ่อก็เลยย้ายมาอยู่อาริโซนาตั้งแต่ปีสองพันสิบจนถึงปัจจุบันนะ สองพันยี่สิบห้า โอเค ระหว่างเล่าก็เนี่ยเราก็หันหันกล้องมาทางนี้ก็จะได้เห็นว่าเออเนี่ยอาริโซนาทั่วๆไปอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ มันจะไม่ได้แบบเขียวขจีเหมือนเหมือนบางรัฐนะที่จะแบบเขียวขจีแบบต้นไม้ใหญ่เยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะที่นี่มันจะแบบถ้าหน้าร้อนนะมันคืออากาศมันจะร้อนมากแบบทะเลทรายคือร้อน แต่คือเราไม่ได้ว่าอยู่กลางทะเลทรายแบบนั้นนะ แต่คือมันก็มีทุกอย่างอะไรทั่วไปอะไรอย่างนี้แหละ แต่ทีนี้เอ่อแต่เวลาหน้าร้อนอะมันคือมันจะร้อนแห้งมาก ร้อนแล้วก็แห้ง แล้วก็คือแบบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหน้าหนาวเนี่ยอากาศก็จะดีตามปกติ อากาศเนี่ยอย่างเงี้ยอากาศดีมาก อากาศแบบคือไม่ร้อนตลอดทั้งวันไม่ได้อากาศไม่ร้อนเลยก็จะมีแบบว่าอุ่นๆบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็นทางเหนือของอาริโซนาก็จะเอ่อมีหิมะมีอะไรอากาศเย็นตามปกตินี่แหละ โอเค นอกเรื่อง โอเคเรา <laughs> ก็คือว่ามาต่อ ก็พอย้ายมาอาริโซนาตั้งแต่ปี สองพันสิบ หลังจากนั้นเราก็สมัคร แล้วก็มีใบกรีนการ์ด มีใบสามารถที่จะทำงานได้อะไรเรียบร้อย เราก็ไปเริ่มงานแรกของเราเลยก็คือทำเอ่อร้านฟาสต์ฟู้ดนะคะ basic ก็คือทำร้านฟาสฟาสต์ฟู้ด เพราะว่าในอาริโซนามันก็ไม่ได้มีร้านอาหารไทยแบบเยอะทุกซอกทุกซอยเหมือนถ้าเราอยู่ แอล เอ หรือแคลิฟอร์เนียมันก็จะหาร้านอาหารไทยทำง่ายมากกว่าใช่ไหมล่ะคะ เอ่อ ตอนนั้นก็เลยไปทำร้านฟาสต์ฟู้ดของเป็นร้าน Panda Express เป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดของจีน เชื้อสายจีน เป็นเอ่อ Panda Express ซึ่ง ที่ทำก็คืองานก็คือทำหนักนะ คืองานทำหนักก็คือว่า ไม่ได้นั่งเลยนอกจากเวลาเราพักก็คือยืนตลอดทั้ง shift ถ้าเราเราจะพักได้ก็แค่สิบหรือว่าเขาจะมีชั่วโมงให้พักอะแต่คือไม่ใช่ว่าเออไม่มีลูกค้าเราไปนั่งแบบอะไรอย่างเงี้ย มันคือค่อนก็ค่อนข้างจะกฎระเบียบก็คือทำอยู่ทำอยู่เกือบสิบปีนะทำ Panda Express อะทำไปทำมาก็คือว่า พอทำไป พอทำไป พอทำพอทำงานไปที่ Panda Express ตอนนี้เราสองคนช่วยกันทำงานนะ แล้วก็ช่วยกันเก็บเงินช่วยกันทำงาน พอหลังจากนั้นเราก็เรายังอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่นะ เรายังไม่มีเงินซื้อบ้านนะ พอที่มาแรกๆอ่ะต้องเหมือนเราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวนะ พูดถึงอ่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นนี้แล้วว่าสามีไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีฐานะอะไรนะ เรามาสร้างสร้างฐานะกันเองก็คือว่าสามีทำงานได้เงินเดือนมากกว่าเรา แต่เรา support อยู่ด้านหลัง เราก็ช่วยเขา เราทำงานบ้านทำ ทุกอย่างเรามีอาชีพเสริมเราก็ทำเราก็ช่วยกันทำอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ เราก็เราก็มาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ทีแรกทางบริษัทเขาย้ายมาให้เรามาเขาก็เหมือนกับเช่าอพาร์ตเมนต์ให้เราก่อนประมาณสามเดือนแรกหรือหกเดือนแรกอะไรประมาณนี้แหละนะ พี่เราย้ายมาเพราะมันหลายปีแล้วนะเราก็ลืมแล้วเราก็ย้ายไปอยู่อีกอพาร์ตเมนต์หนึ่ง แล้วก็ย้ายไปเช่าบ้าน <laughs> ก็คือย้ายย้ายย้ายบ่อยมาก ย้ายแบบย้ายแบบเกือบทุกปีอะ พอสัญญาหมดก็ย้ายสัญญาหมดก็ย้ายคือไปหาที่ที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ พอจนกระทั่งเราย้ายไปเช่าบ้าน พอเออพอโอเค พอย้ายไปเช่าบ้าน พอสัญญาหมด เราก็ย้ายไปเช่าอพาร์ตเมนต์อีกโอเค ก็คือ ย้ายจนเราเก็บเพื่อที่จะเพื่อที่จะเก็บเงินนะนะตอนนั้นระหว่างนั้นก็ยังเก็บเงินอยู่ เพื่อที่ว่าเราจะมีเงินสามารถที่จะไปดาวน์บ้านได้ แต่เราสองคนเราก็ไม่ได้ได้เงินเดือนอะไรเยอะมากอะนะ แต่ทำร้านฟาสต์ฟู้ดอะนะ ก็ เอ่อไหนเราจะต้องส่งเงินกลับบ้านอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้จะเยอะมากอะไร ทีนี้ก็เอ่อ เก็บเงิน เก็บเงินจนไปซื้อบ้านหลังแรก ไปซื้อบ้านหลังแรกได้ ในราคา เอ่อ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย บ้านหลังแรกราคามันก็ไม่ได้แพงมากไงอันนั้นมันก็มันแค่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญนะบ้านหลังแรก มันจะเริ่มยาวไปนะ คิดว่าเล่าเนี่ย <laughs> บ้านก็ไปซื้อบ้านหลังแรก เราบอกว่าจะแนะนำคร่าวๆนะ พอเล่าไปแล้วมันเหมือนเรายาวไง เราก็ถึงชอบไงที่ว่าเราเออทำคลิปแชร์อะไรเงี้ย เราก็ซื้อบ้านหลังแรก หนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญ บ้านหลังแรกก็อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปประมาณ ห้าปีเราก็เก็บอีกหลังตอนเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดในเรื่องอื่นๆแล้วกัน อันนี้เริ่มคือเริ่มยาวแล้วจะเริ่มตัดบทละ ก็คือบ้านหลังแรกหมื่นห้าพันหมื่นห้าพันเหรียญ อ่ะไม่ใช่ แสนห้าหมื่นแสนห้าหมื่นหมื่นห้าพันจุดได้ไงวะแสนห้าหมื่นบ้านหลังแรกนะคะแล้วก็อยู่ไปอยู่ไป แต่ในสะในอเมริการาคาบ้านอ่ะมันขึ้นเร็วมันไม่ได้เหมือนที่อยู่ที่เมืองไทยที่ว่า บ้านเราเราอยู่กันไปแบบ สืบทอดไปปู่ย่าตายายคือบ้านที่เนี่ยเหมือนเขาจะย้ายกันกันบ่อยแล้วบ้านก็จะราคาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่อยเราค่อยมาลงรายละเอียดในเรื่องนี้ในวิดีโอถัดไปถัดไปที่เราจะคุยกันแล้วกัน ก็คือ พอบ้านราคา ขึ้นเป็นเอ่อราคามันจะขึ้นแบบเขาเรียกอะไรอะเท่าตัวหนึ่งเลยนะบางครั้งอะ จาก แค่อยู่แค่ห้าปีนะอยู่แค่ห้าปี บ้านขึ้นจากแสนห้าหมื่นเป็นบ้านขึ้นเป็นในราคาสามแสนกว่าเราก็อุ๊บแต่เรายังต้องจ่ายหนี้ที่เรายังผ่อนไม่หมดนะถึงเราขายเราก็เลยตัดสินใจขายแล้วก็มาซื้อบ้านหลังใหม่ที่ที่เราขับลงมาจากบนภูเขาเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยลองมาซื้อบ้านหลังนั้น ก็ เราก็ได้เงินดาวจากเงินที่เราขายบ้านหลังเก่าก็ดาวไป โอเคอันนี้ก็คือเป็น เอ่อประวัติคร่าวๆแต่ว่ามันก็ยังมีอีกว่าเออทำไมเราแต่ถ้าคนดูวิดีโอคลิปเก่าๆก็จะรู้ว่าเออ ว่าทำไมเราถึงมีลูกอย่างนี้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 ก็คือมันก็มีมาแต่นี่ก็คือว่าเป็นเป็นประวัติคร่าวๆมาเล่าให้ฟังก่อนที่ว่าเราจะเริ่ม เริ่ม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 สตาร์ทช่องใหม่อะนะก็ อันนี้ก็คือเป็นประวัติทั้งหมดคร่าวๆเราก็ก็คือเล่าด้วยความรู้สึกที่มันออกมาเลยเราไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรก็คือว่า มันก็อาจจะกระโดดไปกระโดดมาหรือว่าข้ามเนื้อหาไปหรือว่าข้ามไปหรือว่ายาวไปอะไรก็แล้วแต่ก็คือวนไปเวียนมาแล้วแต่หรือ อะไรก็ใดๆแล้วแต่นะแต่คือว่าเราก็เล่ามาจากความทรงจำของเราก็คือจากความรู้สึกจากความทรงจำที่ออกมาเลยนะ ที่เราเล่าในรถเนี่ยก็คือว่า เราจะหันกล้องมาทางนี้ไงคือว่าทุกคนจะได้เห็นว่าเออแบบว่ามัน มันเป็นยังไงมันแต่ละเมืองแต่ละ town แต่ละจุดแต่ละจุดอ่ะมันจะเป็นยังไงนะคะเนี่ยเราก็ จะเห็นตามด้านข้างไปด้วยนะคะแล้วก็เล่าไปด้วยจะได้ไม่เบื่อหรืออาจจะเบื่อนะ <laughs> มันจะได้ไม่เบื่อถ้าเราไปนั่งเล่าเฉยๆที่เวลาเราถ้าเราพูดคุยกันอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเรานั่งเล่าเฉยๆอะมันอาจจะทำให้ทุกคนเบื่อได้มากกว่านี้ใดๆใดๆแล้วแต่เราจะมาลงรายละเอียดในคลิปวิดีโอถัดไปว่าเรื่องแต่ละเรื่องเป็นยังไง ที่เรามาทีแรกความรู้สึกของเราหรืออะไร ถัดๆไปถัดๆไปเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่ที่เราสามารถจะแชร์กันได้อะไรเงี้ยเราก็จะมาแชร์ให้ฟังในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะถ้าคลิปนี้ก็มันเหมือนจะยาวไปแล้วเราก็เหมือนจะพูดมากเกินไปละเออก็เราจะมาลาคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้เรเลเป็นคนปิดคลิปดีกว่า นะอ่ะเรเลโอเคเดี๋ยวให้เรเล say bye bye แล้วกันนะคะอะไรเล bye bye ก่อนลูกจะปิดคลิปแล้ว
บาย
สวัสดีค่ะ bye bye ค่ะ
สวัสดีค่ะบายค่ะ
โอ โอเค โอเค bye bye